สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทางช่อง Football Station สถานีฟุตบอลนะครับ วันนี้ผมก็กลับมาพูดคุยกลับมาอัดคลิปให้กับทุกท่านนะครับ มาพูดคุยกันนะครับ วันนี้สิ่งที่ผมจะมาพูดคุยวันนี้เนี่ย หัวข้อเนื้อหาก็เกี่ยวกับ วิเคราะห์ก่อนเกมนะครับ ราชบุรีเจอโปฮังนะครับ ACL 2021 เป็นจัดเต็มเลยนะครับ แล้วก็ เรามาจัดเสียดผู้เล่นตัวจริงกันครับว่าใครจะลงบ้างของโปฮังเนี่ยผมอาจจะข้อมูลน้อยไปดูมาบ้าง แต่ว่า มันก็ข้อมูลน้อยอยู่ดี บวกกับราชบุรีผมก็ไม่รู้ว่าเขาเล่นแผนอะไรแต่อันนี้วันนี้ผมจะมาเดาจากนักเตะที่เขาประกาศมานะครับ เดี๋ยวก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์แล้วยังไงก็ฝากกด Subscribe สำหรับแฟนๆนะครับ แฟนๆใหม่ๆนะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปชมไลฟ์ต่างๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงขอบคุณจากหัวใจครับตั้งแต่ sub แรกจนถึงตอนนี้นะครับป่ะเรามาเข้าหัวข้อกันเลยนะครับ ก็วันนี้เนี่ย ACL 2021 นะครับ ก็ นัดแรกนะครับ นัดเปิดสนามจะเป็นการแข่งขันระหว่างราชบุรีมิตรผลนะครับ จะเปิดบ้าน ไม่เชิงก็คือใช้คำว่าเปิดบ้านได้แหละ แต่ว่าเป็นเจ้าภาพเจอกับโปฮังสติลเลอร์จากเกาหลีนะครับ คือต้องเท้าความก่อนว่า 2 ทีมเนี้ยตอนแรกอ่ะเขาจะต้องไปเพลย์ออฟกันเพื่อเอาทีมเดียวเข้า แต่สุดท้าย ทีมจากออสเตรเลียได้ถอนทีมไปทุกทีมใน ACL ก็เลยได้เข้ามาทั้งคู่นะครับนะสำหรับ โปฮังสตีลเลอร์กับราชบุรีมิตรผล FC นะครับ ก็วันนี้เนี่ย คือแข่ง 5 โมงนะครับ คู่ของราชบุรีมิตรผล นะครับ เจอกับโปฮังสตีลเลอร์นะครับ เป็นทีมในกลุ่มของถ้าผมจำไม่ผิด กลุ่ม G นะเดี๋ยวผมดูให้แป๊บนึงนะฮะ กลุ่ม G ครับใช่ มียักษ์โฮ นาโกย่าแกรมปัสโปฮังสตีลเลอร์ราชบุรีมิตรผลนะครับ นะก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ถ้าพูดตรงๆ ถ้าเรามองในเข้าข้างทีมจากบ้านเราอะนะฮะ คือมันก็อะเล่นในบ้านเราแหละ อย่าไปคิดอะไรนะ แต่คือถ้ามองแบบเป็นกลางเนี่ยโอ้โห หินเลยครับ กลุ่มนี้นะฮะทั้งนาโกย่าแกรมปัสนะฮะโปฮังซิลเลอร์ ยะโฮเราก็ไม่รู้เราจะชนะเขาหรือเปล่านะครับ เอาจริงๆตัว มาเลเซียตัวดังๆมาเต็มเลยครับ แต่ถ้าเราพูดในมุมที่เราเชียร์ทีมจากไทยเราก็เอานะเล่นในบ้านเรานะมันต้องมีมุมที่ว่า เข้าเป็นที่2ก็ได้อะนะครับ แต่คือ ACL ปีนี้เนี่ยที่2ไม่ได้เข้าแน่นอนแล้วนะครับ ต้องเอามี5กลุ่มใช่ไหมครับของฝั่ง ตะวันออกเราเนี่ย นะฝั่งเอเชียเราเนี่ยไม่ใช่ตะวันออกกลางนะครับ มีฝั่งตะวัน ออกของเราเนี่ยก็ มี5กลุ่มใช่ไหมครับกลุ่มละ4เขาเอาเข้าไปประมาณ8นะครับก็คือเอา ที่1อ่ะเข้าแน่กับ3ทีมที่ดีที่สุดที่2ที่ดีที่สุด3ทีมครับเพื่อเข้าไปเป็น8ซึ่งจะไป เจอกับฝั่งตะวันตกก็เป็น8ก็บวกกับ8 8ก็เป็น16รอบ16ทีมนะครับซึ่งราชบุรีนี่ก็ เป็นหนึ่งในทีมที่ ลุ้นได้เพื่อในทีมสโมสรไทยนะครับนะ ซึ่ง โปฮังเนี่ยก็เป็นทีมในเคลีกนะครับเป็นทีมดังนะครับ แต่ผมมองว่าอย่างนี้ทุกท่าน แฟนราชบุรีอย่าซีเรียสอะไรมากเพราะว่า เพิ่งเป็นปีแรกของประวัติศาสตร์สโมสรที่เข้ามาเล่นรอบแบ่งกลุ่ม ACL นะครับผลการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นยังไงเราคือมันคือประสบการณ์ของราชบุรีทั้งนั้นครับ ผมพูดอย่างนี้เลย มันคือประสบการณ์ของราชบุรีทั้งนั้นเพราะราชบุรีเนี่ย เอาตรงๆเลย ตอนนั้นมันเป็นโควต้าพิเศษที่ได้มาเลกแรกอะครับที่จบอันดับ4อะ ราชบุรีแล้วราชบุรีก็ได้ แบบว่าเข้ามาเล่นในรอบแบ่งกลุ่มที่สำคัญยังโชคดีต่อคืออะไรรู้ไหมฮะ ได้เข้ามาเล่นใน รอบแบ่งกลุ่มเลยโดยที่ไม่ต้องเพลย์ออฟด้วยตอนแรกต้องไปเพลย์ออฟกับโปฮังสุดท้าย มาเล่นเลยนะครับนะซึ่งวันนี้ครับเดี๋ยวผมมาบอกให้ว่าโปฮังเล่นระบบอะไรนะครับและโปฮังมีนักเตะอะไรบ้างมานี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูหน่อยนะครับนะคือตอนแรกเนี่ยผมไม่รู้นะเขาปล่อยคลิปนี้มาครับเดี๋ยวให้ดู เนี่ย เป็นแบบว่า เบอร์นะครับนะเป็นเบอร์ของนักเตะนะครับแต่ถ้าท่านลองนับดูดีๆครับทุกท่านเนี่ยมี ทั้งหมดเนี่ย มีประตูมา4คนมีหลังมา18คน ขออภัยครับหลังมา12คนก็รวมกับ4เป็น16แล้วก็มารวมกับมิดฟิลด์อีก13คนเป็น29นะครับแล้วก็หน้าทั้งหมดเนี่ย40คนโอ้โหรวมทั้งหมด หน้ามี9คนก็มารวมทั้งหมดเป็น40คนครับโอ้โห คือ งงเลยนะครับนะแต่คืออันนี้น่าจะเป็น Official นะ มีทั้งหมดเนี่ยนะครับดูนี่นะครับ คือผมก็ไม่รู้ใครบ้างนะดูครับ มีมาทั้งหมดเนี่ย24คนนะครับนี่น่าจะเป็น Official และ24คนนะครับนะซึ่งต่างชาติของโปฮังเนี่ยมีใครบ้างเนี่ยผมมาไล่เรียงกันนะครับมีอยู่4ตัวนะครับมีแกลนนะครับมีชื่อซามูเอลมีชื่อเครซิชนะครับแล้วก็ปาลาซิออส ถ้าจากที่ผมเดานะไอ้แกลนน่าจะเป็นโควต้าเอเชียเป็นจากออสเตรเลียนะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับกองหลัง นะครับนะนี่ก็เป็น โปฮังสตีลเลอร์ ที่เขาประกาศมาทีนี้เรามาดูราชบุรีว่ามีใครกันบ้างนะครับนะนี่ครับ ประกาศมาแล้วนะครับ นะทั้งหมดเนี่ย29 คนนะครับประตูมีมา3นะครับก็มีประตูมีทศพรศรีเรืองนะครับอุกฤษนะครับกำพลนะครับแล้วก็มีนุกูลกิจจักรพันธ์เนี่ยครับปวินวัฒน์อภิวัฒน์เพ็งประโคน ต่างชาติตัวใหม่ก็มีมาปูกู้นะครับนะแล้วก็ วาฟานะครับที่เป็นหลังอิหร่านแล้วก็ทางด้านของ วูชิชเนี่ยเบอร์20เนี่ยที่เป็นมาจากสวิตนะครับ นะแล้วก็มีตัวไทยที่มาก็มนตรีกสิเดชสันติภาพลาภนิยมกฤษณนนท์ อะไรแบบนี้นะครับนะแล้วก็มีอย่างทางด้านของนรากรอะไรแบบนี้นะครับ สารวัตรเดชมิตรก้องภพที่สำคัญเลยโตโน่ครับภาคิน นะครับนะ เนี่ยแล้วก็มีอย่าง ทางด้านธนาเศรษฐ์สุจริตอะไรแบบนี้นะครับนะสำหรับราชบุรีก็มีมาทั้งหมด29คนครับสำหรับราชบุรีมิตรผลชุดลุย ACL นะครับ นะก็ต่างชาติราชบุรีเนี่ยมีทั้งหมด4คนเช่นกันนะครับก็ทางด้านของวาฟาเนี่ยเป็นโควต้า อิหร่านจากอิหร่านนะครับเป็นโควต้าเอเชียแล้วก็ ลองจิวครับวูทริชนะครับแล้วก็มาปูกู้เนี่ยเป็น ต่างชาติ3ตัวนะครับนะ มาเรามาพูดถึงระบบโปฮังกันบ้างว่าโปฮังเขาเล่นยังไงนะครับนะ งั้นก็อย่าลืมครับขอพูดอีกรอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ โปฮังครับระบบ 4-2-3-1 นะครับนะผมดูจากฤดูกาลที่แล้วนะซึ่งระบบ 4-2-3-1 เนี่ย ไม่เหมือนระบบทีมชาติไทยนะครับไม่เหมือนที่ทีมชาติไทยเล่นนะครับสำหรับโปฮังนะ โปฮังเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นคือสไตล์เกาหลีนะครับ พละกำลังวิ่งไล่ pressing สำหรับโปฮังสตีลเลอร์ นะครับ นี่ครับ 4-2-3-1 นะแล้วก็เวลา pressing เนี่ยเขาจะ press ขึ้นไปประมาณแบบ 6-7 ตัวเลยอะนะครับนะบางคือเอาง่ายๆเขาขึ้นไป press แทบทุกตัวยกเว้น back four หรือบางครั้งถ้า back four แบ็กซ้ายแบ็กขวาขึ้นกลางรับตัวหนึ่งก็จะลงมาเป็นหลัง3แล้วก็จะขึ้นไป press สำหรับโปฮัง นะครับ แต่โปฮังเขาไม่ได้เป็นทีมที่เหมือนกับว่า ครองบอล เหมือนกับญี่ปุ่นเหมือนกับเจลีก หลายๆทีมไม่เหมือนกับนาโกย่าแกรมปัสแต่เอาง่ายๆคือผมก็ไม่รู้นะผมจากที่ผมไปดูมาเนี่ยโปฮังเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นนะครับทางด้านของซ้ายนะครับแบ็กซ้ายเขาเนี่ยจะเติมสุดเส้นตลอด นะครับแบ็กซ้ายจะเติมสุดเส้นตลอด นะครับแล้วก็ต้องระวังหน้าของเขาปาลาซิออสเนี่ย ต้องระวัง นะครับสำหรับหน้าของโปฮังซีเลอร์นะครับ คือราชบุรีเนี่ยบอกตรงเลยเราเป็นรอง เยอะครับแต่เอานะเล่นในบ้านเรามันต้องมีมุมที่แบบยื้อได้ เชื่ออย่างนั้น นะครับทีนี้ครับผมจัดระบบของราชบุรีบ้างราชบุรีเนี่ยคือ head coach ก็คือโค้ชเจี๊ยบแหละครับแต่ว่าใช้ license ของโค้ชเสกสรรศิริพงศ์นะครับ นะสำหรับใช้ pro license ของโค้ชเสกนะครับลุย ACL นะครับระบบเนี่ยผมว่า 4-3-3 แต่ถ้ามันมีมุมที่อาจจะเปลี่ยนไปเล่นกลางรับ2ตัวก็ได้แบบว่าแค่พลิกกลางรับ2ตัวแล้วกลางแต่เราพูดในมุม 4-3-3 ก่อนแล้วผมว่าผมให้ใครบ้างผู้รักษาประตูผมคิดว่าเป็นกำพลนะครับ back four เนี่ยทางซ้ายผมให้เป็นกิติศักดิ์เจียมอุดมนะครับทางขวาธนาเศรษฐ์ คู่เซนเตอร์เนี่ยผมให้วาฟายืนหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งใครจะยืนคู่วาฟาเนี่ยจะเป็นปวีตันทเตมีหรือปวีณวัฒน์ก็ว่าไปนะครับ กลางเนี่ยผมให้ปฐมชัยไม่ก็กฤษณนนท์นะครับกลางรับนะครับ กลาง2ตัวเนี่ยกลางลุก2ตัวเนี่ยผมให้เป็น ทางด้านของวูทริชคู่กับสรวัตรเดชมิตรนะครับหรือถ้าไม่เป็นสรวัตรผมให้เป็นจักรพันธ์พรใสครับ หรือถ้าไม่เป็นวูทิชอาจจะยังไม่ได้ลงผมให้เป็นโตโน่ครับพาคินนะครับ หน้า3ตัวเนี่ยทางขวาผมให้เป็นกสิเดชนะเพราะว่า เท้าซ้าย ล็อกเข้าขวานะครับ กลางลุกไม่ใช่กลางลุกขออภัยไอหน้าเป้าผมให้เป็นมาปูกู้นะครับหรือถ้าไม่มาปูกู้ก็สิทธิโชคกันหนูนะครับ ซ้ายก็ให้เป็นลองจิวครับ ลองจิวหรือไม่ก็สันติภาพลาภนิยมนะครับแต่สรุปเลยคือผมระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูเป็นกำพลนะครับหลัง4เป็นเกียรติศักดิ์นะครับธนาเศรษฐ์ปวีผมให้เป็นปวีนะกับวาฟานะครับกลางก็ให้เป็นปฐมชัยนะครับ กลางลุก2ตัวก็มีทางด้านของวูทิชกับสรวัตรเดชมิตรนะครับ หน้า3คนก็ทางขวากสิเดชนะครับทางซ้ายลองจิวแล้วก็กลาง ไม่ใช่กลางพูดผิดอีกแล้วหน้าเป้าเป็นมาปูกู้ นะครับนะหรือถ้ามองเป็นถ้าเปลี่ยนเป็นระบบ 4-2-3-1 อาจจะเอากฤษณนนท์ยืนคู่ปฐมชัยแล้วก็เอาสรวัตรไปเป็นกลางลุกก็ได้แล้ว แนวลุกก็มีอย่างมาปูกู้หน้าเป้าทางซ้ายลองจิวแล้วก็ขวากสิเดชอย่างนั้นก็ทำได้ นะครับนะนี่ก็คือเป็นจัด11ผู้เล่นตัวจริงแล้ววิเคราะห์ก่อนเกมเกมนี้เนี่ยผมมองว่า เราสู้ตายนะเล่นในบ้านเรา5 โมงนะครับ เกาหลีต้องมีหมดบ้างแหละผมเชื่ออย่างนั้นนะ สู้ตายนะครับแต่ผมยังไม่รู้แน่ชัดว่าเขาเล่นยังไงนะเราก็ ดูแล้วก็ คือเราจะรู้วิธีการเล่นเขาหลังจากที่จบนัดแรกไปก่อน ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็มาลองจัด11ผู้เล่นตัวจริงกันนะครับนะคอมเมนต์มาได้ว่าท่านคิดเห็นอย่างไรและ ลองคอมเมนต์มาได้ครับว่าผลการแข่งขันนัดนี้จะเป็นอย่างไรครับ เชียร์และให้กำลังใจทีมไทยใน ACL ฤดูกาลนี้กันครับปีนี้กันขอบคุณทุกท่านสำหรับการกดไลค์กดแชร์และติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ คืนนี้ก็ ขอไปครับวันนี้ก็ใครทำงานใครเรียนอะไรก็ขอให้มีความสุขแล้วกันนะครับนะ ไว้เจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย